สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับและฝากกดแชร์ด้วยนะครับ มาพบองค์แรกเลยดีกว่า เป็น น่าจะเป็นอุปคุตเขมรนะพี่ พี่ดูเนื้อ ถ้าใครดูไม่ชัดหรือ ไอ้ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ผ้าแท้ดูง่ายครับ พี่ดูดินดูหน้าดูตาท่านครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ พี่ดูข้าเผือก ความแห้งความเก่าดูทำเป็นธรรมชาตินะครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นพ่อท่านคล้ายนะพี่ องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะพี่ องค์นี้พี่ดูตัวรอ พี่ดูเนื้อหาดูธรรมชาติ ก้นหุนะพี่พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว ดูเม็ดเดือดดินเบ้าครับ องค์นี้น่าจะรอออกมาไม่เต็มนะพี่ พอท่านคล้ายรีบๆสักนิดหนึ่ง แต่เนื้อแท้ดูง่ายนะพี่ พอท่านคล้ายขอ 2,300 ครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำนะพี่ พี่ดูเนื้อหาดูดินเบ้า ติด เดี๋ยวแป๊บเดียว พี่ดูปั๊มซ้ำดูตรงนี้ดูความแห้งครับ ดูหน้าดูตาท่านพระสวยมากพี่ ผมอยากจะบอกว่าพระสวยมาก แท้ดูง่ายเลยนะครับ
ใส่ชุดกีฬาลงได้
พี่ดูเนื้อด้านหลังครับ ขึ้นมาเป็นเกล็ดเลยครับ รอยตะไบกลืนไปหมดแล้วพี่ นั่นรอยช่อ องค์นี้ขอ 2,500 พระสวยมากพี่ ต่อไปครับนี่พี่คือเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ แต่ว่าไอ้นี่ ไม่มีขอบข้างนะพี่มีแต่ตัวองค์พระนะ แล้วพี่ดูเนื้อหารอยปิดทองเดิมๆเลยนะ พี่ดูเนื้อหาดูความแห้งครับดูธรรมชาติของพระ พี่ดูด้านหลังครับ พี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว แปลกนะครับองค์นี้ น่าจะหล่อเป็นช่อเหมือนกันครับ แต่ว่าคือเหมือนตัดปีกครับตะไบเก็บปีกครับ องค์นี้แปลกนะครับองค์นี้ขอ28ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดอาปาเช่นะพี่ พี่ดูดินเบ้าครับ เพียนดินเบ้าไหม พี่ดูดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ รอยตะไบดูเนื้อหาครับ องค์นี้น่าจะเป็นทองผสมนะครับ ผมว่านะ เป็นแข้งขีดด้วยนะพี่พี่ดูหน้าดูตาท่านก่อน องค์นี้ขอ2,500ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดหน้าจีนปี08นะครับ พี่พิมพ์เข้าไปหาใน Google ได้เลยนะครับ พี่ดูดินเบ้าผ้าหล่อแท้ดูง่ายนะครับ นี่ได้ตลับทองสักใบสวยครับ รอยชอบ องค์นี้ขอ2,500เหมือนกันครับ พี่ไม่ต้องกลัวพระทุกองค์ผมคัดสรรมาอย่างดีครับ ของไม่ดีผมพูดต่อหน้าพระเลยของไม่ดีผมไม่เอามาแน่นอนครับ ต่อไปครับ พี่ดูองค์นี้เป็นทองเหลืองรมดำนะครับพี่ดูเสี้ยนวิ่งครับ องค์นี้เป็นคางขีดนะครับ
สั่งมากับพี่อะไร
พี่ดูรอยปั๊มรอยกระแทกครับ
ไม่รู้อ่ะ
พี่ดูด้านข้างครับ พี่ดูรอยงัด ดูด้านหลังนะครับ ตัวหนังสือ ดูรมดำแห้งนะครับพี่ดูเสาอากาศนะครับ พี่เอา ตัวตัดไหมเอาตำหนิไหมครับ องค์นี้ขอ2,800ครับ ต่อไปครับเป็นปู่ทวดเนื้อว่านนะพี่ องค์นี้ผมได้คากรอบเก่ามาเลยนะครับ แต่นั้นที่ไอ้นั้นช้ำทั้งนี้คือเขาจับมาครับ ที่หน้าตาท่านแล้วพี่ดูตาลึกนะครับ ดูพิมพ์ดูทรงครับ พี่ดูริ้วจีวรดูความคมเส้นนะครับ โอ้ย หลวงปู่ทวดวิ่ง พี่ดูคราบดูธรรมชาติครับ และอยู่ในกรอบเก่านะพี่ องค์นี้ขอ2,600ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปี06นะครับ พี่ดูเซียนวิ่งมีหูนะพวกนี้ แล้วพี่ดูผิวไฟตามซอกยังอยู่เลยนะดูความคมของหูครับ ดูเซียนวิ่ง พระแท้ดูง่ายนะพี่ ดูคีบปิ้นเดิมเลยนะครับรอยเจาะหู ตัวตัดครับ องค์นี้ขอ 2,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด น่าจะเป็นวัดคอกหมูนะพี่ แต่ผ้าแท้ดูง่ายนะครับ ผ้าหล่อโบราณนะครับ แต่องค์นี้พี่ดูเม็ดเดือดดูธรรมชาติ ผ้ายังสวยนะพี่เขาเก็บอย่างดีเลยครับ พี่ดูครับรอยธรรมชาติรอยตะไบครับ รอยช่อด้านล่างครับพี่ดูดินเบ้าครับ องค์นี้ขอ 2,200 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด พี่ดูเซียนวิ่งก่อนองค์นี้ ดูหน้าดูตาท่านนะ พระยังสวยอยู่นะครับ พี่ดูความคมของจีวรครับ พี่ดูเซียน พระน่าจะเขาใช้มาสักนิดนะพี่ ผมว่านะ แต่ตัวหนังสืออะไรยังคมอยู่นะ พี่ดูขีบปิ้นครับ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ แล้วพบองค์สุดท้ายครับ เป็นปู่ทวด พี่ดูดินเบ้าครับ พี่ดูด้านหลังครับ ช่อด้านล่างครับชัดเจนนะ องค์นี้ขอ 4,000 ครับเนื้อนวะนะพี่ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าผู้พี่สนใจองค์ไหนก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับ